ฮะ พวกเธอขอเองนะ <laughs> จัดให้ แล้วก็ไปอันต่อไปนะจ๊ะ ตรงนี้ ไป คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรพิเศษมากหรอกนอกจากเวแล้วลืมว่าจะพูดอะไร ไม่นะ สมองของฉัน ใช่ไหมเธอ โอเค อะไรนี่ โอเค แค่บินเฉยๆ ได้เลย chasca จัดการลูก สุดท้าย อะไรเราพวกเธอ ไม่เอา เฮ้ย ไม่อยากทำร้ายนะเฮ้ย อ้าวดูมันทำ สวัสดีชาวโลก ฉันมาแล้ว โอเค ปุ๊บ
Let's hope you put up a good fight.
อ๋อ ยังไม่หมด โอเค
I will have order.
เรียบร้อย แล้วก็ไปใช้ condensation สักหน่อยแล้วกัน จำได้ว่าต้องฟาร์มอันนี้ แล้วก็อันนี้ แค่เดานะ แค่เดา เดาจริงๆ ไปเริ่มกันเลย chasca ไม่จำเป็นก็ได้มั้งตอนนี้ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะเอาใครแทนอยู่ดี นั่นก็ไปเถอะ <laughs> ไม่รู้จะเอาใครแทน เอ้ยเดี๋ยว นี่หนังสืออะไร ลืมดู ให้ตายเถอะตัวฉัน ทำไมจะเป็นอย่างนี้ ที่ลืมจริงๆ ตัวฉัน เรายังไม่แก่นะเฮ้ย หรือว่าเราแก่แล้ววะ <laughs> ไม่รู้สินะ ไปเลยท่านพ่อสัก2รอบแล้วก็ไปฟาร์มอีกอันหนึ่งสัก3รอบแล้วกันนะ เอ้ยอย่ามุดหนีสิ ตีไม่ได้เลยเฮ้ย ถ้าโปรแกรมมุดหนีอย่างเงี้ยจะตีไม่ได้นะเฮ้ย ไม่ดีนะ นะจ๊ะ แล้วก็ออก เปลี่ยนสมุดดีกว่า โอ้โอ้ นึกว่า skill ไม่ติดซะแล้ว ทีนี้เราก็ไปทำอะไรดีนะใช่ ดอกไม้ ดอกไม้เรามีพอเปล่าวะ ดูก่อนนะ160 อัน อันนี้พอแล้วแต่ของคุณยายล่ะ คุณยาย ยายใช้อะไรนะ เดี๋ยวขอเช็คสักครู่นะครับ ใช่ จะต้องการอันนี้อีก เอ้า ไม่ใช่ ฉันต้องการเจ้าเบอร์รี่อันนี้ <coughs> อุ๊บ โทษที โอเค สวัสดีเจ้าเบอร์รี่ ฉันต้องการนายนะ มานี่เลย อร่อย อ๋อหวัดดี ไม่ยุ่งอ่ะขอเก็บหน่อยนะไม่ว่าอะไรกันใช่ไหมโอเคดีมากหมดยัง ยังเหรออยู่ข้างล่างอีกเหรอ อ๋อนี่ไง หวัดดี หมดแล้วยังหมดแล้วที่เหลือก็มาตรงนี้สวัสดีดอกไม้ฉันอยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่ดอกไม้สิผลไม้ฉันอยู่ไหนนี่ไงเจอละ ดีมาก แล้วก็นี้ หมดแล้ว วันที่ต่อไป โอเคอยู่ไปนะลูก พ่อไม่ยุ่งนะ อยู่ไปนะฉันแค่มาเก็บเบอร์รี่เฉยๆอย่าไปยุ่งกับฉันเลยโอเคครบแล้วจำได้ว่าตรงนี้ก็มีแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาแล้วกันข้างล่างนี้ใช่ไหม นี่ไงดีมาก แล้วก็มีห้องกลุ่มทรัพย์ ซึ่ง ไม่มีครับไม่มีครับผม เจริญพรเบอร์รี่สวัสดี ฉันต้องการนายขอบใจมาก นายด้วย โทษทีนะน้อง อย่ายุ่งกับฉัน อย่ายุ่งกับฉันฉันไม่อยากฆ่าเด็กตอนนี้ ไม่ออกไปอย่ามายุ่ง เพลงก็บิ้วจังเลย <laughs> ไม่เอานะ ฉันก็แค่มาเก็บเบอร์รี่เท่านั้นเองฉันไม่อยากทำร้ายใครนะ อ๋อนั่นไงพลาดไปได้ไงเนี่ยตัวฉัน พลาดไปได้ไง เอา เดี๋ยวนะมีตัวหนึ่งตายจมน้ำเหรอ เอา อะไรน้องเอาจริงดิ น้องเอาจริงดิ ดุมัน ก็ได้ส่งคอให้ พอใจยังเอาจมน้ำด้วยเอาเข้าไป น่าสงสารนะ จะมาตีฉันแล้วก็จมน้ำตายไม่ตายเถอะอยู่ไหนกันเบอร์รี่ เบอร์รี่คุงอยู่ไหน ขอนะจ๊ะสวัสดีเจ้าเบอร์รี่ เจ้าปลาน้อยบอกข้าทีเบอร์รี่อยู่ตรงไหนอีกอย่าเห่าฉันสิเฮ้ยแค่ถามไม่ต้องเห่า ขอปล้นเลยนะ ไปละ <laughs> คราวนี้อยู่ใต้ดินโอ้ขี้เกียจไปมาตรงนี้ดีกว่าง่ายกว่า161แล้วช่างมันเถอะถ้างั้นก็ไม่เก็บละลงแล้วลงอีกโอ้กอง กอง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 ของฉัน ของรักของข้า
Dividing the loot is often a cause of conflict, but luckily for you, I don't really need this stuff.
ดีนะที่ลงมา <laughs> 2 บาทก็เอาจ้ะลูกเพชรมีค่า ใช่ไหมจ๊ะ สวัสดีพวกคานเดียนอันนี้ทางออกใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ใช่ทางออก ดีเลย โอ้ทางออกก็บ้าแล้ว <laughs> อ๋อใช่นี่มัน quest ที่ฉันไม่ได้มาทำเพิ่มดีกว่าฉันค้างไว้อยู่เดี๋ยวนั้นต้องมีตัว teleport ใช่ไหมเออใช่มีอยู่วางไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวนะ เอา ตัวฉัน teleport ก็มีก็ยังจะมาวาง teleport เพิ่มอะไรของกูเนี้ยโอ้ยไปดีกว่า ไปอยู่แล้วโว้ย <laughs> อาจจะพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันไม่ทันแล้วแม่ง spoil <laughs> ขอโทษนะไม่ทันแล้วอยากโชว์ที่เนี่ยมันสวยอ่ะขอโทษทีหวังว่าคงจะแบบ สนุกกันนะ <laughs> เอาเป็นว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วเจอกันครั้งหน้าครับ ครั้งหน้าฉันก็คงพูดอังกฤษเหมือนเดิมนะก็คงไม่มาพูดไทยละ <laughs> จะต้องไปเขียนซับอีกให้ตายเถอะแต่ก็สุขสันต์ปีใหม่แล้วก็ สุขสันต์วันคริสต์มาสย้อนหลังนะ โอเคไปละ